สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายของมือวันที่สิบเก้าเดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เขามาฝนกระตกพอดีพี่น้องฟ้าห้องทั้งเมื่อมอยู่พี่น้องอันแนวทางของปูงวดที่ผ่านมากับเขาแปดห้านะคะพ่อพี่น้องคะเขาแปดห้าเขาทะเบียนรถ อ่ารถไถที่เพิ่นมาใส่แห่มือสงกรานต์พอดีนะคะพี่น้องปูแล้วก็ว่าออกทุกปีนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางตองวดมื้อนี้นะคะของปู่วัดป่าอุดรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปูคะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู
โอ้มากับสายฝนเลยมื้อนี้
มากับสายฝนค่ะ
ฝนแห้งไงมากับสายฝน
ค่ะ ค่ะปู กราบนมัสการนะคะปู
อืม อ่ามาซุ่มมาเย็น
มาซุมมาเย็นนะคะปู
อืม แต่ว่าใครอยู่ดอกมันบ่ล่มเนาะ
ค่ะ
มันบ่ตกมันตกบ่ล่ม
ค่ะ
แม่ก็มานำอยู่
มานั่มอยู่ค่ะมัน
แข่งฝนมานำเลย
<laughs> ค่ะมาเป็นหมู่ตลอด
บ่อยู่บ้านเลย
ค่ะปู
มาเป็นหมู่
ค่ะ
อืม โอ้ยผู้ก็ฝัน นั่นล่ะผู้ก็เลยโทรไปบอกกันล่ะเมื่อวานเพิ่นว่าทั้งคุณ ว่าเฮียนออกนั่นออกตัวแถวโนนสูงอ่ะ
โอ้ติคะ
เพราะแม่นนั่นแอดมินบ่กล้ามาเลยแม่มันลมแห้ง
มันล่มแห้งค่ะปู
เขาเจ้าออกกันข้าวออกนั่นสายไฟเสาไฟลม
อ๋อ
ให้ว่าหลังคาปลิวออกโอ้ย
ค่ะ
แห้งอีหลีเมื่อวานนี่
ค่ะปู
มื้อนี้บ่แห้งดอกมื้อนี้มีแต่ฝน
มันนี้มีแต่ฝน
ฝนอย่างเดียวบ่ลมพร้อมตกแบบที่ว่าบ่นิ่งเลย
อืม
บ่มีฮอดลม
ค่ะปู
ตกนิ่งดีอยู่
ค่ะ
อ่ะ ไปปล่อยมาอีกอยู่แต่ว่าแห้งเออหัวใหญ่ไปแล้ว
มาอีกอยู่ค่ะมัดมือแล้วค่ะปู ค่ะ
แต่ว่าบ่มีลมก็ดีอยู่ตกแห้งอยู่
ค่ะ ค่ะปู
เมื่อวานนี่ก็แม่นเข้ามาก็ได้เลขเล่านั่นแหล้ว
อ๋อ
ผู้ฝันได้เป็นตัว
ค่ะ
ฝันได้เป็นตัวแต่ว่าจำความฝันบ่ได้หูเมียขึ้นมาเลยมาจดไว้บัดนี้
ค่ะปู
จักว่าฝันไปจังไดเงาอยู่เด้แต่ว่าจำบ่ได้ความฝันบัดนี้
ค่ะ
จำเอาแต่ตัวเลขบัดนี้
ค่ะ
ได้เป็นตัว เอาเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำเนาะ
ค่ะปู
ถ้าแม่นเข้ามาเมื่อวานนี่ก็โอ้ยก็ได้
โอ้ยเมื่อวานก็เออมาสิเขามาอยู่เนี่ยปูฝนตกจังซี่ล่ะค่ะ
เออก็ยังว่านั่นล่ะ ถ้าแม่นเข้ามาเมื่อวานนี่โอ้ยได้ทั้งบนทั้งล่างก็ยังว่า
ค่ะโอ้ยเสียดายเนาะค่ะปู
อืม เสียดายอยู่
ค่ะ
เนี่ยตัวผู้เห็นคักเมื่อวานนี่
ค่ะ
แต่มันก็ออกเป็นตัวกลับดอก ผู้เห็นคักตัวเนี่ยมัน มันเห็นตัวนี้กับตัวเนี่ยนี่นะสองตัวเนี่ย
อืมหนึ่งหากับสองหานี่บ่ครับปู่
ตัวนี้ยับแต้มซื่อ
ค่ะ
เห็นตัวนี้กับตัวนี้สองตัวนี่นี่เห็นตัวนี้
อ๋อค่ะปู่ ค่ะ
เห็นสองตัวนี่เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ค่ะ
เห็นชัดมันนะ
นี่เป็นตัว
ตัวนี้เป็นยับแต้มซื่อ
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวผู้ก็เลยมาจับผู้เป็นสามตัวนี่ละ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นคักนี่สิบห้ากับสองห้าเนี่ย
ค่ะปู่
อืม นั่นล่ะกันแม่นเขามาเมื่อวานนี่แม่นเอาไปฝากเอฟซีแม่นเขาเพียนบ้านนะแต่ว่าการทั้งรัฐบาลนี่ละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ค่าฝนตัวละเมื่อวานนี่ก็ได้มือนี่ก็ตกอีก
ค่ะ
ไอ้อยู่มันบ่แห้งเนาะ
ค่ะปู่ ให้มันบ่ล่มนะคะปู่
อืม
ถ้ามันล่มนี่โอ้บ่ไหวแล้วค่ะปู่
อืม หน้าฝนแล้วล่ะฝนเริ่มลงแล้วเออ
ค่ะ ค่ะ
นี่แล้วก็มีความฝันปูกับฝันแบบเป็นในเป็นตัวเลยนะ
ค่ะปู่
อืม ฝันเป็นตัวเลย อันนี้มาจับได้สามตัวน้ำละ
อืม
เพราะว่ามันมัน ผู้เห็นนี่ มันเลี่ยงกันตัวตัวนี้กับตัวนี้นะ
ค่ะ
เห็นตัวนี้กับตัวนี้นะตัวนี้ปูมายับแต้มนะ
ค่ะ ค่ะปู่
ยับแต้มขึ้นแต้มหนึ่ง อันนี้มาจับสามตัวแล้วมาเจียนมาสามตัวเนาะ
ค่ะ
นี่ละเป็นความฝันของปูแต่ว่าแห่งจำความฝันบ่ได้จำได้แต่ตัวเลขเลยเป่าขึ้นมาเขียนเมียขึ้นกลางคืนก็เลยมาเขียนไปเลยนะอย่าลืมอีก
ค่ะ ค่ะปู่
ว่าได้
โอ้เสียดายเนาะค่ะปู่ทำเขามาว่านี่ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้แล้วเนาะค่ะปู่
อืมแม่นเขามาเมื่อวานนี่มัน เขาเพี้ยนบ้านเขาเล่าแล้ว
ค่ะ
ผู้ได้
อืม
หนึ่งหากับสองหานะ
ค่ะปู่
อันนี้ก็เลยมาจับสามตัวน้ำ
ค่ะ
เรียนมาสามตัวเนาะ
ค่ะปู่
อันนี้เป็นความฝันปูเป็นนิมิตปู
ค่ะ
แต่ตัวเก่ากับปูกับตามกับ อันทะเบียนรถไถที่มันบ่ทันออกข้างหลังเนาะ
ค่ะ
อยู่อยู่คลิปนั่นเนาะ
ค่ะปู่
อืม ว่านี่นี่เป็นความฝันปูแต่ว่า คือจังหวดก่อนล่ะปูเห็นสองศูนย์เห็นบ่
ค่ะ
สองศูนย์ก็มาเลยแต่ว่ามันบ่ออกบ่ตรงหวดคือซุ่มนี่นะ
ค่ะปู่
อันนี้มันเข้ามาเมื่อวานมันตรงเป๊ะเลยนี่ตรงหวดเลย
ค่ะ
แต่หวดก่อนปูได้สองศูนย์ก็ มันมาบ่ตรงหวดหวดนั่นสองศูนย์
แม่นค่ะปู่
แต่ว่าหวด ห้าหนึ่งครับมัน ห้ากันกับสองห้านี่ที่มันมาตรงเลยกับมันเข้ามาเมื่อวานนี่ตรงเป๊ะเลยนะ
ค่ะ
มันก็ค่าผลเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็ว่ามันเป็นของรัฐบาลนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมาเล่าวเด้แต่บ้านก็ดี
ค่ะ ค่ะ
หน้าเพียนบ้านซ้ำแต่บ่แน่เนาะมันออกนำกันเนาะ
แม่นค่ะปู่
อืมออกนำกันดอก ว่าได้ไปฝาก เอฟ ซี เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็ได้จังซี่ล่ะ เป็นนิมิตฝันก็เลยแต่ความฝันนี่หูเมียขึ้นมานี่
ค่ะ
ยังยังคิดจำบ่ได้นะเอ๊ะฝันไปจังไดแต่ว่าประจำตัวเลขเอาจำตัวเลขได้อยู่นะ
ค่ะ
ก็เลยเอาเอาตัวเลขไว้นะ เลยลุกมาลุกมาก็มาจดไว้เลยย่านลืม
ค่ะ
ไปเฮ็ดแนวอื่นอีกก็สิลืมไปก็สิบ่คือพ่อก็เลยหูเมียมาก็ฟ้าวมาจดไว้เออ
ค่ะปู่
เห็นชัดสองตัวนี่ล่ะหนึ่งห้ากับสองห้านี่ล่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะปู่
ก็ซ้ำเป็นเลขตัวเดียวกันล่ะเนาะ
จ้าปู่
อืม ก็สิมีตัวนี้ล่ะ
ค่ะปู่
ให้พากันโชคๆมันๆทั้ง เอฟ ซี มินทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะ
อืม โชคให้มัน ออกมากับสายฝนก็ดี
ค่ะ
อืม เอา มีโชคมีหมันทั้ง เอฟ ซี มินทุกผู้ทุกคนเออ
ค่ะ
วันที่สองเนาะ
สองพฤษภาคม
วันที่หนึ่งเป็นแรงงานเนาะ
ค่ะปู่
อืมเอามีโชคมีหมันแห้งๆปังๆจับมันแขนน้ำหลั่นน้ำปูทุกผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่
เจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ค่ะมีหนึ่งหาสองนะคะหนึ่งหาสองหนึ่งหาหนึ่งหกกับสองหาแต่ว่าตัวที่ปู่เราฝันได้เป็นตัวคือหนึ่งหากับสองหานะคะส่วนหนึ่งหกนี่ปู่เรากันไว้นะคะเราเพิ่มแต้มกันไว้นะคะพี่น้องแล้วก็หนึ่งหาสองคือปู่เอาอ่าหนึ่งหากับสองหามาร่วมกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังไรก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะจึงใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลมานี้ของปู่แนวทางกับมีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอโตล่าไว้พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันไหมกับแบทในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี